สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ อำเภอเคืองในนะครับ อำเภอเคืองในจังหวัดอุบลเนาะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปยโสธรนะครับ ก็เลยพาพี่น้องมาแวะเบิง นะครับ คาเฟ่เนาะร้านกาแฟนะครับ มานาเดอร์ นะครับ ร้านนี้จะอยู่บริเวณกลางนาเลยพี่น้องนี่ครับ ถ้าสังเกตเห็นนะครับ จะอยู่ อยู่หลังพระใหญ่นะครับ พระใหญ่ ของอำเภอเขืองในนะครับ ทางจะไป ยโสธรนะครับ ซึ่ง ร้านนี้ก็เปิดมาโดนแล้วนะครับ เปิดมาโดนแล้ว นี่ บรรยากาศตอนนี้เขากำลังงามพี่น้อง เขากำลังงาม พี่น้องข้าวกำลังสวย วันนี้จะเดินทางไปทำธุระนะครับ ที่ยโสธร ก็เลยมาแวะ กับป้าไปลองมาเบิง ภาพอาจจะสั้นเลยนะครับ เพราะว่าบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ นี่พี่น้องโอ้ยบรรยากาศดีขึ้นอย่างนี้ ลมเย็น ลมเย็นมาก เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศทุ่งนาเฮา นะครับทุ่งนาทุ่งไร เดี๋ยวพาเบิ่งในเด้อ ข้างในครับบรรยากาศ ส่วนที่นั่ง นี่ของฝาก ของฝากด้วย นี่ครับเป็นแบรนด์ของเขาเลยนะครับแก้วก็มี แก้วก็มี นี่ครับบรรยากาศ คล้ายๆเมซอนพี่น้อง นี่พี่น้อง บรรยากาศก็อยู่ ทุ่งนานะครับ ลมพัดเย็นๆ ครับใครชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับหนีจากความวุ่นวายในเมืองเนาะพี่น้องเนาะ มาพักผ่อนนะครับ พักผ่อนหย่อนใจ นะครับผม นี่ครับหมองนอนหมองอยู่หมองเศร้า ก็มีนะครับ สามารถมาเลือกเบิ่งได้เอียงได้ มีหมองนวดพร้อมมาสั่น นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ นะครับบรรยากาศ นะครับตอนนี้ผมก็นอนอยู่เที่ยงหน้านะครับ ถือว่าบรรยากาศดีนะครับพี่น้อง ลมเย็นเย็น